สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เรามาทำความรู้จักหุ้น TU ไทยยูเนียนกรุ๊ป จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นหุ้น SET HD ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้น SET HD คือหุ้นที่มีอัตราการจ่ายปันผลสูงต่อเนื่องอย่างน้อย สาม ปี ลักษณะธุรกิจของ TU ผลิตและส่งออกอาหารสำเร็จรูป แช่แข็ง และบรรจุกระป๋อง และขยายธุรกิจให้ครบวงจรด้วยธุรกิจอาหารสำเร็จรูปและอาหารว่างโดยเน้นอาหารทะเล ธุรกิจบรรจุภัณฑ์และสิ่งพิมพ์ ธุรกิจการตลาดภายในประเทศ ธุรกิจอาหารสัตว์ และธุรกิจพัฒนาสายพันธุ์กุ้งเพื่อจำหน่าย TU ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน แขวงพญาไท เขตพญาไท กรุงเทพ TU ก่อตั้งในปี สองพันเก้าร้อย เอ้ย โทษครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท ที่ราคาพาร์ สิบ บาท ปัจจุบันมีราคาพาร์อยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ ผู้ถือหุ้น สิบ รายแรกของ TU คือ หนึ่ง บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง ธีรพงษ์ จันทร์สิริ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม มิตซูบิชิ ยู เอฟ เจ มอร์แกน สแตนลีย์ ซีเคียวริตี้ หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ นางจารุณี ชินวงศ์วรกุล อยู่ที่ สี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตว่า แต่ละคนที่ถือหุ้นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทั้งนั้นเลย TU มีฟรีโฟลตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หกสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี หกสิบหก อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์รวมของ TU ปี หกสอง มีสินทรัพย์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ปี หกสาม อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท ปี หกสี่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน ล้านบาท ปี หกห้า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ก็มีสินทรัพย์เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนหนี้สินก็ ก็เฉลี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก รายได้รวมปี หกสอง มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ปี หกสาม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาท ปี หกสี่ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ปี หกห้า อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท รายได้ก็โตโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ กำไรสุทธิ ปี หกสอง อยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบห้า ล้านบาท ปี หกสาม กำไรอยู่ที่ หกพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ปี หกสี่ มีกำไรอยู่ที่ แปดพัน ล้านบาท ปี หกห้า มีกำไรอยู่ที่ เจ็ดพัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท และปี หกหก ไตรมาสแรกมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ล้านบาท จะสังเกตว่า กำไรของปี หกสอง หกสาม หกสี่ นี่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และปี หกห้า ลดลงมานิดหน่อยครับ อาร์ โอ เอ ในปี หกห้า อยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี อยู่ที่ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรสุทธิ ปี หกสอง อยู่ที่ สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปี หกสาม สี่จุดแปดห้า หกสี่ ห้าจุดแปดสาม ปี หกห้า อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสาม กำไรสุทธิเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ยกเว้นปี หกห้า ที่ drop ลงมานิดหน่อย ราคาของ TU ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า บาท พี อี ณ ไตรมาสแรกของปี หกหก อยู่ที่ แปดจุดเก้าหก เท่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่า มูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์แปด บาท อัตราส่วนเงินปันผลอยู่ที่ปี หกสอง ที่ สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ปี หกสาม อยู่ที่ สามจุดห้าสี่ หกสี่ สามจุดหกเก้า และปี หกห้า กระโดดขึ้นมาที่ ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ปี หกหก ไตรมาสแรกมีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ หกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะสังเกตว่าราคาของ TU ยังต่ำกว่า book อยู่พอสมควร เพราะ book อยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์แปด บาท แต่ปัจจุบันที่ สิบสองจุดเก้า บาท ก็ประมาณ ห้า บาทเลยทีเดียว การจ่ายปันผล ปี หกห้า จ่ายอยู่ที่ แปดสิบสี่ สตางค์ ปี หกสี่ อยู่ที่จ่ายปันผลปีละสองครั้งนะครับ ปี หกสี่ จ่ายอยู่ที่ เก้าสิบห้า สตางค์ ปี หกสาม อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง สตางค์ ปี หกสอง อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สตางค์ ปี หกหนึ่ง จ่ายอยู่ที่ สามสิบ สี่สิบ สตางค์ เพื่อนๆสนใจหุ้น TU สามารถนำข้อมูลไปศึกษาต่อได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ